เร็ว นายสู้เขา หนึ่ง สอง มา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทิ้งแค่กระตุ้น ห้า หก ห้า เท่าไหร่ อ่ะ หนึ่ง สอง เร็ว สาม มา สี่ รักลูก ห้า หก เจ็ด สี่ อาจารย์เราเอ้ย แล้วไม่เจ็บ เป็น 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 เฮ้ย เฮ้ย ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ยก ยก ห้า หก เจ็ด อ่ะ เฮ้ย อายดาวอายแล้วเว้ย หก เจ็ด แปด ยก ยก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอามา มา หนึ่ง สอง สาม เร็ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอามา ข้อมือ ข้อมือ ห้า หก เจ็ด ยกไปเก็บ ห้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอา เก่งมากค่ะ ยกขึ้น เร็ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ย่อลง ไหล่ยกขึ้น ลูกตามเยี่ยมมากค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เย้ เก่งมาก อ่ะ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ยกขาขึ้น สูงๆ โอ้โห เริ่มมีกลิ่นควันแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด สาม สอง สาม สี่ ห้า หก บินค่ะ หก เจ็ด ข้ามมา อ่ะ เร็ว เริ่มเผาแล้วค่ะ หก เจ็ด อย่าเพิ่งหายใจนะ อย่าเพิ่งหายใจนะ อ่ะ หก เจ็ด วิ่งมา เอาเหรอ สมาชิกน่ารักทุกคน เอาเสียงให้ด้วย เพื่อสุขภาพตัวเองนะคะ เอาค่ะ ค่ะ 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 แล้วเข้ามา